ถั่งเช่าสีทองแท้ 100% ตรา PHCORDY มีสารคอไดเซปินสูงมาก เห็นผลไว แนะนำทานต่อเนื่องอย่างน้อย 30-45 วันขึ้นไปนะคะ ช่วยเพิ่มออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ช่วยให้น้องแข็งตัวดีขึ้น ฟิตขึ้น ปึงปังกำลังดี ป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็ง ลดเบาหวาน คอเลสเตอรอล ปรับความดันในร่างกายให้ดีขึ้น ลดอาการภูมิแพ้ หอบหืด ฟื้นฟูไตเสื่อมระยะ 1-3 ขับสารพิษออกจากตับ ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้ออ่อนแรง มือเท้าชา ชะลอวัย ทานเป็นประจำแก่ช้าดูเด็กลง ช่วยให้หลับง่าย ผ่อนคลายระบบประสาทและสมอง ป้องกันอัลไซเมอร์ สินค้ามีอย.มีงานวิจัยรองรับ ผ่านกระบวนการผลิตมาตรฐานระดับโลก ขนาด 30 แคปซูล ต้องการสั่งซื้อสอบถามข้อความเพิ่มเติมมาได้เลยจ้า